สวัสดีครับกาก้าครับ โอ้เหงื่อนี่ท่วมเลยนะเหงื่อหรือน้ำเนี่ย
น้ำด้วยครับ
<laughs> มาซ้อมอยู่สิงห์มาวิน
<laughs> ครับผม
มาซ้อมนี่ตลอดเลยเหรอครับ
ก็มาเก็บตัวอยู่ที่นี่ครับเวลามีรายการ
อ๋อมีครูปั้มครูซ้อมเยอะเลยเนาะเพราะว่าจากค่ายแป๊ะมินบุรีมามาสิงห์มาวินนี่ก็นิดเดียวเอง
ครับ ครับ
เออเออเออก็มีรายการแล้ว
ครับผม
ชกวันไหนนะครับ
วันที่สามเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ด
ครับ
ปลายเดือนนี้เลย
ครับผม
นะฮะเจอกับ
ก้องเกียรติครับ
ก้องเกียรติประมาณสิบเก้าคู่ปรับเก่าเลยสิ
ครับผม ครับผม
ชกที่ไหนครับ
ช่องเจ็ดครับ
อ๋อคู่คู่ไหนคู่รองหรือคู่เอก
น่าจะน่าจะเป็นคู่เอกนะครับ
โอ
ค้รับ
เจอกับก้องเกียรติเราเคยแพ้เขามา
ครับ ครับ
วันนั้นต่อยที่สตูลเป็นไงรูปเกมเป็นไงวันนั้น
ก็วันนั้นก็สูสีครับ
เออ
แต่ผมมองว่าผมน่าชนะกว่า
เออเออครบยกราคาอะไรรู้ไหม
ไม่รู้ครับแต่ผมน่าน่าจะเป็นต่ออยู่แล้วใช่ครับ
ไม่รู้ เออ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 แล้วไปแพ้ยังไงคิดว่า
เพราะว่ายกสี่ผมถอยเยอะหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน
หรอถอยเยอะ
แต่ผมถอยผมก็โต้ตลอด
เออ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 แต่ว่าแฟนมวยเขาไม่ชอบมวยถอยหรือเปล่า
ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> ก็คาใจก็เลยนี่แหละได้ล้างตาสมใจละใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ช่วงหลังๆเนี่ยน้ำหนักเราเวทไหนจริงๆเราถนัดเวทไหนที่สุด
ก็กลางคืนขอร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามสิบมา
กลางวันล่ะครับ
กลางวันก็ร้อยสามเอ็ด
เออเออเออ
ครับ
เออตั้งแต่ฟอร์มที่แพ้ก้องเกียรติหลังจากนั้นต่อยกับใครบ้าง
แต่โฟกัสคนเดียว
อ๋อแล้วก็มาชนะโฟกัสที่ราชดำเนินนะครับ
ครับ ครับ
เดือนของเดือนที่ผ่านมา
ครับ
ต่อยกับโฟกัสน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยยี่สิบเก้า
อ๋อแล้วไฟนี้
ร้อยน่าจะเป็นร้อยสามเอ็ดมา
ร้อยสามเอ็ดเป็นเป็นไงเวทนี้เราชอบไหม
ก็โอเคครับ ต่อยกลางวันครับ
อืมหลายคนบอกว่าเป็นห่วงกาก้ากลัวจะทำน้ำหนักไม่ได้กลัวจะเพ่นอีกไม่มีแล้วเนาะ
ครับผม ไม่ละครับผม
ยืนยันว่าไม่มีอีกแล้วเหตุการณ์แบบนั้นเพราะว่าร้อยสามเอ็ดก็ถือว่าปล่อยขึ้นมาหน่อยใช่ไหมครับเป็นไงร่างกายตอนนี้เราโอเคยัง
ครับ ครับ ครับผม ก็ได้หายใจไฟท์ที่แล้วก็โอเค ร่างกายเริ่มกลับมาแล้วครับ ตอนนี้
อืมอืมอืม
ทำร่างกายตลอดครับ
อ่าใครปั้มซ้อมให้บ้างเนี่ยมาสิงห์มาวินเนี่ย
โอ้เยอะเลยครับ
เยอะเลยเนาะ
สิบกว่าคนก็จะช่วยปั้มกันไปครับ
เออไล่ไม่หมดอ่ะรายชื่อตะเภาแก้วเงี้ย
ครับ
ตัวเบอเริ่มเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เออเออดูร่างกายดูเนื้อตัว เปรี้ยมาก ร่างกายดีมาก
ครับ
นะครับวันที่สามสิบเอ็ดวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สิบเก้าอีกประมาณสิบวัน
ครับ
อ่ะก็มีเวลาที่จะซ้อมอีกพอสมควร
ก็เหลือเวลาเร่งแล้วครับตอนนี้
เร่งใช่ไหมช่วงท้ายนี่เร่งเลยใช่ไหมสิบวันสุดท้ายใช่ไหม
เร่ง ครับผม
อ๋อ วางแผนยังไงดีไฟนี้หรือว่าแล้วแต่เลย
ก็ไปรอดูบนเวทีครับ
อืม
แต่ก็น่าจะแบบไฟล์นี้ไม่หนีอยู่แล้วครับ เพราะ
เออ
ใช่ครับ
เออใครบอกผมหนีผมจะเดินให้ดูแต่จริงๆกาก้าต่อยช่องเจ็ดผลงานช่วงหลังเป็นไงบ้าง
ครับ ก็ สองไฟล์หลังก็มีชนะเจ้าเสือใหญ่กับแพ้แมกนัมครับ
อ๋อ อ๋อก็แพ้แบบแพ้เบียดเนาะแมกนัมเนาะ
ครับ ครับผม
เออเออเอออ่ะไฟนี้ภาคนี้ตั้งเป้าขนาดไหนครับน้องชาย
ก็ทำไฟต์ต่อไฟต์ให้ดีที่สุดครับยังไม่อยากตั้งเป้าไว้สูงครับ
อืมเรา เออเราอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
อ่า เข้ายี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าเป็นเจเพศ
ครับผม
นะครับก็ ลูกลูกลูกกี่คนละ
ลูกคนหนึ่งครับ
คนหนึ่งเมียกี่คน
เมียคนเดียว
คนเดียวพอแหมคนเดียวพออ่ะฝากแฟนคลับหน่อยครับน้องกาก้าครับ
ก็ฝากแฟนคลับทุกคนช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับเต็มที่ครับผมก็ตอนนี้ร่างกายกำลังดีแล้ว
อ่า ครับผม
เต็มร้อยครับไฟนี้
เอาคืนนะไฟนี้นะ
เอาคืนครับ
เออทบต้นทบดอก
ครับผม
โอเคขอบคุณครับครับผม
ครับ
อ่ะดูกาก้าครับปั้มกับรณชัยครับแต่ว่ามาปั้มที่สิงห์มาวินนะฮะ กาก้าโอ้ยโดนศอก กาก้าต่อยก้องเกียรตินะครับสามสิบเอ็ดนี้ครับที่ช่องเจ็ด อ่าสลับบ้างครับเป็นเพชรมาวินครับเอ้ยเพชรเพชรเก้าล้านครับ หรือว่ายอดเพชรครับ
ไอ้ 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 เสียบ เสียบ ไอ้ ไอ้ เสียบ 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 เสียบ